อันดา อันนี้กุ้ยช่ายขาว พะโล้สามมันจะใหญ่มากไป นะ ได้แยกนะได้ได้ ถ้ายังไงแล้วประเดี๋ยวทานไม่หมดแล้วจะได้ใส่ถุงได้ ไม่มีหอยแมงภู่มีอยู่ข้างหน้า มี
วันอังคารขาย
วันอังคารไม่ขายไปขายวันพุธ ขายวันพุธ
จันทร์อังคารนี้ไม่ขาย
จันทร์อังคารไม่ได้ขายไม่เคยขายเลยนะหยุดตอนนี้ไว้นะถ้าไม่เจอที่นี่ไปอยู่หน้ามัสยิด นะอาทิตย์หน้านะถ้าไม่เจอที่นี่อยู่หน้ามัสยิด อาทิตย์นี้ยังพอขายมั้งถ้าอาทิตย์หน้าออกขยีแล้วก็ต้องหยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ออกขยีคืออะไรครับป้าติ๋ม
ที่เชือดงัว
เป็น ออกอีด
ออกอีกนะ
เขาเรียกอะไรเหมือนตรุษจีนของอิสลามครับ
อ่าเหมือนตรุษจีนนะเหมือนเหมือนตรุษจีนศาสตร์ศาสตร์จีน เอออย่างนั้นอ่ะเหมือนตรุษจีนเหมือนศาสตร์จีน
แต่เสาร์อาทิตย์นี้ยังขาย
เสาร์อาทิตย์นี้ขายขาย ขายพะโล้ที่ละห้าสิบ ถ้ามันใส่ถุงเลยอันดาอันนี้แปดสิบบาทค่าข้าวนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งอะไรนะคะ กุ้งกับหมึกตัวหนึ่งนะคะหมึกนี่มันจะมีแต่หนวดได้ไหม เดี๋ยวยังยังไม่งั้นรอเดี๋ยวเอากุ้งใส่ไปสองตัวหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวแถมหมึกจะให้นะนะพอดีมันจะยังไม่มา อันดาเดี๋ยวเข้าไปเอาไอ้นี่ให้ย่าก่อนขออะไรอ่ะ ขอปลาหมึกถ้าเผื่อเขาทำนะเอาไปเลย เดี๋ยวอันนี้นะ อันนี้มัสมั่นนะเอาถ้วยใส่ไปให้ด้วยนะเพราะเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินในซอย แล้วก็หน่อไม้ที่หนึ่งนะ อันนี้ นะถ้ามันใส่แล้ววางไว้เลยได้อันนี้ชุดนี้นะ ครบพี่
อ่ามัสมั่นถุงหนึ่งแล้วก็ผัด ถั่วปูสอง
จ้ะมัสมั่นหนึ่งถั่วพูสอง นะคะ
อันนี้ของใครคะ
ของมันขึ้นมากนะพี่
ใช่ไม่ได้
จะขายเสร็จนะจ่ายค่าของขายเสร็จจ่ายค่าของ
ของพี่เสื้อเทารอปลาหมึก
ค่าของค่าที่ค่าค่าอะไรยังไม่ได้นั่นเลย
ได้แล้วค่ะหน่อไม้กับ
ปลาหมึกสอง
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวรอปลาหมึกเดี๋ยวรอปลาหมึกอันนั้นใส่ถุงไว้ก่อน
อันนี้เท่าไหร่
อันนั้นแปดสิบอันนี้มัสมั่นแล้วก็ถั่วพูสอง
เอากับข้าวด้านหน้านะครับ ระวังทางเดิน
อันนี้ ถั่วพูสองมัสมั่นหนึ่ง
หลบทางเดินหน่อยนะคะ
เนี่ย อันเนี้ยขึ้นมาอีกห้าสิบบาทต่อหนึ่งโลแปดร้อยเป็นแปดร้อยห้าสิบเต็มเต็มขึ้นข้างบนนะ
อันนี้เขาไว้ ป้าติ๋มเขาสั่งกุ้งเอาไว้
กุ้งกุ้งเหรอ
ห้าตัวไอ้ถุงละอะไรวะสองกล่องห้ากล่อง
สองตัวห้า ยังไม่ได้ตักข้างในใช่ไหม
ยังไม่ตักคนละเจ้า
กินอะไร จ้ะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบบาทอันนี้เก้าสิบ
ใช่ค่ะ บีปูเจ็ดสิบ
ก็ แล้วก็ผัดปู
อันนี้ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบกับเก้าสิบเป็นสองร้อยสาม
จ้ะอันนี้ต้องรอนะคะ ค่ะได้รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวถึงใส่ให้
ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาสั่ง เดี๋ยวเขามารอจะถ่ายรูปป้าติ๋มอ่ะ
กุ้งตัวละสิบ
ยายเนื้อเหลือแค่นี้เหรอ
เออแล้วไม่บอกเอาไว้ว่าจะกินจะได้ทอดให้ตอนเช้า
อ้าวสวัสดีลูกอันนี้ได้ไหมล่ะ
ได้เอาไปเลย เอาไป
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปให้หลานแต่ว่ากันนะ
โตเนี้ย
ที่หลังบอกว่าจะกินแหละจะผัดให้ตอนเช้า
ลืมเมื่อวานไป
เพราะว่าอันนี้เขาสั่งไว้โลนึงอะ
ถึงว่าทำไมยายมีเนื้อ
ถ้าเอาไปแล้ว มีเพราะว่าเขาสั่งไว้
ยายตักผัดปูให้ถุง
ได้
เอาร้อยหนึ่งนะ
ได้
อร่อยทุกอย่างซื้อได้เลยจ้า แต่แม่ค้าตักไม่ทันนะจ๊ะ
อันนี้ไปทำบุญหรือเปล่าเนี่ยเอาไปทำบุญเหรอ มีอันนี้จะแถมไปใส่ต่างหากไปไหม ได้นะ อันนี้นะ ผมจะเกินอันนี้ให้ เพราะถึงกลัวไม่แข็งอ่ะ ดูอันที่ตัวแข็งให้ไปแล้วนะ อย่าปาดให้ไปเลย ของพี่หน่อไม้
หน่อไม้เอ้ยเนาะ
หน่อไม้ไก่
หน่อไม้ไก่นี่นะ
ครับผม
หน่อไม้ไก่ข้างล่างนะแล้วก็ปูถั่วอันนี้นะ ค่ะ
แล้วก็สตอ
แล้วก็สตอค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ทอดมันอีก
ค่ะ หน่อไม้ไก่ปูถั่วแล้วก็สตอ
ยายหนูเอานี่ดีกว่าไม่เอาผัดปูละ
ได้
อันเนี้ย
ได้ ได้เอาเลย
หนูตักเองเลยนะ
ได้ได้ตักไปเลย
เขารู้แล้ว
ตักไปเลยนะแล้วก็หน่อไม้ไก่
มีแค่นี้ใช่ไหม
อย่าง
แค่นี้ใช่ไหม
สี่อย่างครับผม
ปูตัวใช่ไหมคะ
อันนี้สองร้อยสี่สิบ
ปูตัวถุงละร้อยค่ะตัวหนึ่งร้อยหนึ่ง
ทั้งหมดเป็นสามร้อยห้าสิบ
ไม่บอกผ่านนะสวย
สองร้อยสี่สิบ
มันเลย
ใช่
ครบไหม ครบไหมครบนะคะ
อันนั้น